อาการท้องอืดเป็นภาวะที่มีก๊าซสะสมมากเกินไปในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ เนื่องจากการรับประทานอาหารที่อาจไม่เหมาะสม แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่จะสร้างแก๊สขึ้นมาขณะที่ย่อยอาหาร เช่นก๊าซมีเทน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ไฮโดรเจน ซึ่งปกติมนุษย์สามารถขับก๊าซส่วนเกินเหล่านี้ออกโดยการเรอหรือผายลม โดยการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ หากแก๊สนั้นไม่ขับออกแต่สะสมไว้ในทางเดินอาหารจะทำให้รู้สึกอึดอัด แน่นแล้วก็บวม การรักษาที่พบบ่อยที่สุดคือการใช้ไซเมทิโคน ซึ่งเป็นสารป้องกันการเกิดฟอง ช่วยให้ฟองก๊าซเล็กๆ รวมเข้าเป็นฟองก๊าซใหญ่ขึ้น และฟองก๊าซแตกออก ช่วยให้ร่างกายขับแก๊สออกได้ง่ายและเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นการลดการผลิตแก๊สในลำไส้ใหญ่ ในกรณีที่เราทานยาแล้วอาการท้องอืดท้องโตกลับไม่ยุบ ไม่บรรเทาแต่กลับโตใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วและมากกว่าเดิม จนรู้สึกเจ็บจนหายใจไม่ออก จุกจนเดินไม่ไหว ไม่สามารถขับลมออกโดยการเรอหรือผายลมได้โดยปกติ สาเหตุหนึ่งที่สำคัญเนื่องมาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปะปนในอากาศในรูปสารอินทรีย์ระเหย เมื่อเราหายใจสารพวกนี้เข้าไปจะไปสะสมอยู่ในกระเพาะอาหาร ปกติสารพวกนี้เป็นธาตุไฮโดรคาร์บอน โมเลกุลหนึ่งประกอบไปด้วยคาร์บอน สองถึงห้า อะตอม เมื่ออยู่ในสภาวะเหมาะสม มีความชื้น ความร้อน สภาวะที่เป็นกรดเบส อิเล็กตรอนของธาตุคาร์บอนจะเกิดการเคลื่อนตัว หรือเกิด ดีโลคาไลเซชัน ทำให้เกิดคาร์โบแคตไอออน หรือคาร์บอนฟรีแรดิคอลอิสระ สารพวกนี้จะวิ่งเข้าหาโปรตอนของกรด โปรตอนของน้ำ ทำให้เกิดก๊าซมีเทนและก๊าซอื่นๆมากมาย จากสารหนึ่งโมเลกุลสามารถแตกตัวให้ก๊าซถึง สองถึงห้า โมเลกุล จึงทำให้เกิดการขยายตัวและเกิดความดัน และถ้าหากเรายังหายใจเพิ่มเติมเข้าไปอีก จะเกิดความดันสะสมในท้องเพิ่มขึ้น เสมือนลูกโป่งรอวันที่จะระเบิด วิธีหนึ่งที่จะป้องกันโดยการให้สารอินทรีย์เหล่านี้ที่อยู่ในอากาศ สลายตัวจนเป็นโมเลกุลที่เล็กลง ไม่ก่อให้เกิดอันตราย โดยการใช้สเปรย์เอดัสกำจัดฝุ่นพิษพ่นปรับสภาพอากาศ หรือจะใช้ในแบบผสมน้ำ ใช้กับเครื่องทำความชื้น